ณเวลานี้สูบน้ำออกมา ตั้งแต่เช้านะคะ6 โมง 6 โมงครึ่ง จนกระทั่งบ่าย 3 โมง <laughs> น้ำเพิ่งจะยุบลงไปประมาณ 1 เมตรนะคะเนี่ยค่ะ1 เมตรจากใต้ศาลาลงไป เพราะว่าฝนก็ตกกระหน่ำไม่หยุดเลยแล้วน้ำข้างนอกก็ไหลเข้ามาทีนี้กำลังใช้พลังงานอย่างหนักในการสูบน้ำออก สู้กับฝนนะคะแล้วก็สู้กับน้ำภายนอกตรงนู้นข้างหลังนู้นนะคะน้ำไหลทะลักเข้ามาในบ่อปลาด้วยแล้วเราก็ต้องคอยสูบออกตลอดเวลา แต่ก็ปลอดภัยนะคะเพียงแต่ว่าเราอย่าหยุดสูบเท่านั้นเอง <laughs> เอาน้ำออกด้วยนะคะเพราะว่าจะมีน้ำใหม่มาเติมตลอดจากฝนนั่นเอง สู้ๆน้องน้ำจงออกไป ตอนนี้พ่อก็ไปอุดรอยรั่วนะคะด้านหลังของบ่อ ซึ่ง <laughs> น้ำจากข้างหลังนะคะมันล้นนะคะสูงกว่าบ่อเขาก็จะทะลักเข้ามาลอดใต้ดินเข้ามาเหมือนเป็นน้ำเขาเรียกว่ามันจะมีช่องใต้ดินนะคะ ลอดเข้ามาในบ่อปลาเนี่ยค่ะพ่อก็เลยไปอุด น้ำตรงนั้นนะคะอุดรอยรั่วรอยรั่วของ ด้านหลังนะคะคือดินมันน้ำล้นจนเซาะดินพังเข้ามาใต้ล่างนะคะไม่ใช่ข้างบนใต้ล่างเข้ามาในบ่อปลาเนี่ยค่ะจน น้ำก็เต็มเร็วนั่นเองเพราะว่าปกติถ้าฝนตกมันก็จะไม่ล้นเร็วขนาดนี้ นี่แบบน้ำข้างนอกก็ไหลเข้ามาด้วยพ่อต้องรีบอุดใหญ่เลยเนี่ยสองทาง ขอบคุณที่รับชมจนจบ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ